ค่ะพามาชมแปลงฟักทองคุณตานะคะ นี่ฟักทองเนาะอันนี้ดอกตัวผู้นะคะ ดอกตัวผู้เนาะถ้าดอกตัวเมียเขาจะมีลูกอยู่ข้างล่างเนาะ ที่ผสมเกสรก็ให้เอาเกสรของดอกตัวผู้ไปแต้มดอกตัวเมียในช่วงเช้านะคะโอเค จ้ะ ได้กินนะนี่ นี่กำลังเริ่มแก่เลยอีกนิดนึงก็มันเนาะเอาไปทำ ฟักทองสังขยานะ จ้ะ โอ้ยตาแกปลูกเล่นๆนะ <laughs> ปลูกเล่นแต่ได้กินจริงได้ขายนะดูสิ ปลูกไว้จ้ะ ตรงนี้จะเป็น ท้ายสวนนะ น้ำจะมาไม่ค่อยถึงหรอกจ้ะ น้ำก็ถึงอยู่แหละแต่ว่าต้องลากสายมายาวคุณตาก็เลือกปลูกฟักทองนะใช้น้ำน้อยจ้ะ ดูสิ ปลูกเท่านี้ก็ได้ขายนะเพื่อนๆนะไม่ต้องปลูกเยอะหรอก จ้ะ ปลูกแค่ที่ไหวปลูกให้มันหลากหลายนะนี่แกก็เก็บขายของแกจนจ้ะ จ้ะ ฟักทองเนาะ จ้ะ ยอดฟักทองก็ผัดได้นะเพื่อนๆนะ ผัดยอดฟักทองแต่เราอ่ะจะเอาไปแกงเลียงเราอยากกินแกงเลียงกับแกงฟักทองนะ เราจะต้องเก็บของคุณตาไปสักลูกสองลูกนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีลูกใหญ่ๆกว่านี้อีกไหมเนาะ จ้ะ ฟักทองฟักทอง ฟักทองของอร่อย ใครมีเมนูอะไรก็ แนะนำมาได้นะคะใครชอบกินเมนูอะไรของฟักทองเนาะไม่ว่าจะเป็นคาวหรือหวานเนาะ ทักกันมาได้จ้ะ ทักมาคุยกันได้เนาะ โอเคจ้ะ ลาไปด้วยน้องฟักทองนะคะ สวัสดีค่ะ